ทำไมการมีรูปและวิดีโอที่ดีเป็นส่วนสำคัญมากอย่างหนึ่งของการซื้อโฆษณา
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Digital Marketing Now EP 118 กับเม่มณีภูเก็ตก้องและ
เบิ้ลณรงค์ยศครับ สวัสดีครับ ตามหัวเรื่องเลยนะครับว่าทำไม การมีรูปและวิดีโอที่สวยที่ดีเนี่ยน่าดูเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ
ใช่ อันนี้ก็คือจริงๆ อยากจะแชร์เพราะว่ามีเหมือนเรียกว่าลูกค้าคนหนึ่งละกันเนาะว่าเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องภาพวิดีโอมาก แต่เขาอยากที่จะให้เหมือนเรียกว่าซื้อโฆษณา เพราะว่าเขาอยากที่จะขายสินค้าของเขาได้ แต่ในมุมมองของเม่เม่คิดว่าภาพและวิดีโอของเขายังไม่พร้อมที่จะเอามาซื้อสื่อ ใน Facebook
ครับ จริงๆไม่น่าใช่แค่คนเดียวน่าจะมีเจ้าของกิจการหลายๆท่านแหละ
ค่ะ
ที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นชินกับการทำการตลาดดิจิตอลมากนะฮะ ที่อาจจะไม่ได้คิดว่าการมีรูปสวยๆหรือวิดีโอดีๆเนี่ย มันจำเป็น
ใช่
หลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยก็ซื้อโฆษณาได้เลยนี่ ถูกไหม
ใช่ ส่วนใหญ่แบบเหมือนเจ้าของกิจการในระดับ SME เขาก็จะมองแบบนั้นเลยว่าถ้าเขาใช้เงินสำหรับการซื้อโฆษณาไปเสร็จเนี่ย เขาจะต้องได้บางอย่างกลับมา ได้ยอดเซลล์ ได้คนแบบเหมือนรู้จักแบรนด์เขามากขึ้น หรือได้รับการตอบรับที่ดีเสมอ
ครับ
โดยที่บางทีเขาอาจจะข้ามในเรื่องนี้ไป
ซึ่งถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะคืออยากจะกระโดดไปซื้อเลยก็ได้โดยที่เขาเรียกว่า material นะฮะหรือว่าไอ ชิ้นงานเนี่ย ยังไม่พร้อมหรือไม่มีแต่ว่า มันจะดีกว่าแล้วมันจะ effective กว่าถ้าเรามีสารตั้งต้นที่มันดี
แล้วคำว่าดีมันคือยังไงอะคะพี่เบิร์นแบบภาพและวิดีโอที่ดีมันควรที่จะมีแบบลักษณะแบบไหน ยังไง
อย่างแรกเลยมันก็ต้องน่าสนใจน่าดึงดูดกับกลุ่มเป้าหมายของเราถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเทียบกันลองดูถามตัวเองก็ได้สมมติว่าเราไถฟีด Facebook ไปใช่ไหม เราอาจจะกำลังสนใจสินค้าอยู่หมวดนึงอยู่นะฮะและในฟีดเนี่ยในเวลาที่เราไถฟีดเนี่ยเราก็เจอ สินค้าจาก2แบรนด์นะฮะเป็นอยู่ในหมวดเดียวกัน
ค่ะ
แบรนด์แรกเนี่ย รูปไม่สวย ภาพอาจจะมืด
ค่ะ
นะฮะแสงเสริงดูไม่ดีเลยการจัดวางต่างๆเนี่ยก็ดูไม่น่าสนใจกับอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะขายของเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า
อืม
แสงสวยรูปแสงสวยการจัดวางดูน่าสนใจมีเรื่องของไลฟ์สไตล์เข้ามาเกี่ยวข้องแบบเนี้ย เราก็น่าจะเลือกแบรนด์แบบที่2มากกว่าถูกไหมเพราะมันดูน่าสนใจเอาแค่เรายังอยากหยุดดูเลย
ถูก จริงค่ะ ใช่ แล้วก็โดยเฉพาะเหมือนสินค้าที่อาจจะเรียกว่าอยู่ในระดับที่แบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยแบบสินค้าแบบ
โอ้นั้นแน่นอน
ราคาที่จะสูงกว่าสินค้า mass ทั่วๆไปเหมือนภาพแล้วก็วิดีโอเรื่องแบบเหมือนแบบ image ของมันก็คือควรที่จะสื่อสารออกมาให้ชัดเจนว่าในความเป็นพรีเมียมของเขาเนี่ยก็คือควรที่จะทำให้ภาพมันดูสวยดูแบบเข้าถึงรสนิยมหรือ taste ของคนที่จะใช้ด้วย
ครับ
ใช่
แต่เท่าที่เจอถ้าเป็นสินค้า พรีเมียม luxury เนี่ยส่วนใหญ่อะ มักจะไม่ค่อยเจอปัญหาว่ารูปกับวิดีโอไม่พร้อม แต่เท่าที่เจอใหญ่ๆมักจะเป็นสินค้าที่เป็นสินค้า
อืม
mass นะฮะ
ค่ะ
สินค้าที่ราคาจะไม่สูงมาก แต่มีการ
อืม
ใช้ซ้ำบ่อย ซื้อซ้ำบ่อย นะฮะอันเนี้ยก็เคยเห็นบ้างที่ บางเจ้าเนี่ยไม่ได้ลงทุนกับตัวชิ้นงานนะฮะเรื่องของรูปภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอ ทีเนี้ยจริงๆแล้วถามว่าพอพูดคำว่าวิดีโอหลายๆคนก็จะเหมือนกลัวเนาะคิดว่าเอ้ยราคามันต้องแพงแน่เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่แบบ production เป็นแสน
จริงๆมันสามารถทำได้โดยการเอา รูปมาต่อกันเป็น slideshow ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ Facebook แนะนำด้วยซ้ำคือเขาก็รู้ว่าพวก
อืมค่ะ
small small business เนี่ยไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะทำ production video หรือมีเงินทุนมากในการที่จะว่าจ้างคนมาถ่ายทำตัดต่ออะไรแบบเนี้ย
ก็เลยเหมือนมีฟังก์ชันที่เหมือนจะช่วยในเรื่องนี้ในหน้า Facebook เลย
ใช่ใช่ในระบบของ ซื้อโฆษณาของ Facebook อ่ะมันมีตรงนี้ให้เลือกเลยนะฮะก็คือสามารถที่จะเลือกรูปที่เรามีอยู่นะฮะแล้วก็มันจะทำคือมันจะมี template ให้ด้วยนะฮะแล้วมันก็จะมาทำเป็นวิดีโอให้เราเลย
ใช่ อืม
ก็อันนี้ก็จะทำให้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะแต่อย่างที่บอกว่ามันก็เลยต้องมีรูปที่สวยและดีก่อน คือถ้าถามนะคือถ้าอยากจะให้ลงทุนอะไรก็อยากจะให้ลงทุนเรื่องของการถ่ายรูป มากที่สุด
อย่างน้อยก็แบบ pack shot ให้มันดูแบบ
ใช่
มี key visual ที่สวยแล้วก็มาแบบพัฒนาต่อ
แล้วก็มีเรื่องของใช่ไลฟ์สไตล์ด้วย
เป็นภาพอื่นๆใช่
คือเราก็ ดูเลยว่าสินค้าของเราอะเจาะกลุ่มผู้บริโภคแบบไหนนะฮะ
อืม
ในรูปนั้นมันควรจะต้องสื่อไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคนั้นด้วย
อันนี้จริงเห็นด้วยค่ะ
ใช่ไหม background เป็นยังไงเป็นแบบบ้านถ้าเป็นอยู่ในบ้านบ้านมันจะต้องเป็นบ้านประมาณไหน
อืม
บ้านใหญ่บ้านเล็กบ้าน modern
เหมือนบางทีของบางอย่างก็ไม่ได้ขาย functional อย่างเดียวเนาะก็อยากแบบเหมือนภาพสวยแล้วก็เหมือนขาย emotional ว่าแบบเฮ้ยอยากอยู่ในนั้นหรือถ้าเราแบบมีสินค้านี้ครอบครองเรารู้สึกดี
ใช้สินค้าแบบนี้ แล้วเราจะมีไลฟ์สไตล์แบบนั้นใช่
ภูมิใจ อะไรอย่างงี้ อืมจริงค่ะ
เนาะนะครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลกันนะว่าทำไมว่าการที่มีรูปและวิดีโอที่ดีเนี่ยถึงสำคัญ นะฮะมากกว่าการ กระโดดเข้าไปซื้อ ad เลยนะฮะแต่อย่างที่บอกคือ จะกระโดดไปซื้อ ad เลยก็ได้ แต่ว่ามันจะดีกว่าถ้ามีรูปและวิดีโอที่ดีคือถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะได้คนที่เก่งในการซื้อ ad มากแค่ไหนก็ตามนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าสารตั้งต้นก็คือรูปและวิดีโอเนี่ยมันไม่น่าสนใจเนี่ยแคปชั่นไม่น่าดึงดูดเนี่ยต่อให้เจอคนที่ bid ad เก่งแค่ไหนเนี่ย ผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะ ไม่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะฮะในแคมเปญโฆษณาที่ต้องใช้เรื่องของ
ใช่
visual เข้ามาช่วย
จริงค่ะแล้วก็อาจจะแบบเสียเงินในกับการซื้อโฆษณามากเกินจำเป็นด้วย
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ EP นี้นะฮะเดี๋ยว EP หน้าเป็นเรื่องอะไรเรามาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ